และนาทีต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับโลมาโชว์
จระเข้ตัวใหญ่ ๆ เลย
เธอลงได้นะ
จ้ะ
นอนจับ
จระเข้มัน sleeping ใช่ไหมคะ
จับนอนน้อยอ่ะ นอนน้อย นอนน้อยขายแล้วอ่ะ ตัวน้อยอ่ะ จับ จับเลย
มันจับไม่ได้ลูก ถ้าจระเข้เนี่ย มันจะกินเนื้อ อ่ะอันนี้คืออะไรเป็นโน่คอกระได จระเข้ค่ะ มันมาแล้ว เขาไม่ให้เหยียบตรงนี้ได้ไงเนี่ย
โอเค
อ๋อหลายตัวมากเลยค่ะ ดูจระเข้นอนหลับ บอกป๊าป๊าป้าค่ะจระเข้มันนอนหลับค่ะ <laughs> เปโนจับปลากิน โอ้หลายตัวเลย เห็นมันนั่งอยู่เฉยๆเลยว่าตุ๊กตาโอ้
จะไปไหนแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่ตุ๊กตา
อยากจับอ่ะ
มันมีชีวิต
แม่อยากจับ
มันจะกัดนะสิลูก ลองจับ
ยังไม่จับอ่ะ
还吃瓜子、花生啊什么之类的那种东西。
จับอ่ะแม่อยากจับ
มันจับไม่ได้
จับได้
ไปกันต่อเลยไปดูลิง สวัสดี
อยาก
สวัสดีเพื่อนเปียโน
จับอย่างนี้ อยากจับ จับ อยากจับ
ไป
ไม่อยากจับอ่ะ
ก็อยากจับ
ได้โยนลงไปหนูจ้ะ
ถ่ายรูปกับช้าง200มันให้จับแค่นี้ลูกมันจับไม่ได้
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ในนี้แหละ
อะไรคะนั่งไหม
หนูอยากจับเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับเดี๋ยวค่อยจับ โอเคโก้ มาเลยจับเร็วมา ให้เลยครับเก็บเร็ว
อ่ะอันนี้ให้เฉยๆนะคะไม่ถ่ายอะไร
เก็บเร็ว
ครับไปดูไปดู
โอเค
ชื่อกล้วยชื่อกล้วยอ่ะกินดีกว่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกิน
เก็บเข้ามาเลยมา
จับมือสิลูกจับจับจับเฉยๆ จับเฉยๆ
จับเลยค่ะจับเลย
เนี่ยให้จับแล้วไม่จับเนี่ย
ได้ได้ ได้ได้
ขอสักแค่ ไปพี่เขาอุตส่าห์อ่ะคุยกับน้องแก้วสิ เดี๋ยวไม่เหลือ เขาบอกว่า แก้วจ๋าแต่เปียโนได้ยินว่าอ้าอาเหรอ แก้วจ๋า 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 อ้าอา
ได้
แก้ว
เยี่ยม
ถามยังกินข้าวยัง
น้อย
นกแก้วกินข้าวยัง
น้อย
แก้วจ๋า
จ๋า
แก้วจ๋า
จ๋า
ฮัลโหล
โล
มันคือนกใช่ไหม
ลงไปไหนเหรอ
นกไม่ได้ตายนกเพิ่งเกิดใหม่มันเพิ่งคลอดเหมือนเปียโนอยู่ในนี้ไงเปียโนอยู่ในท้องแม่แล้วมันเพิ่งออกมา นกอันนี้นกคอวัว
ได้ดูเอ๊ะไหม
ตอนเปียโนเป็นเปียโนก็อยู่อย่างเงี้ยเปียโนก็อยู่ในตู้นี้แหละตอนเปียโนคลอดเปียโนเกิดใหม่เปียโนก็อยู่ในนี้
เลย คุณหมอทำ
ใช่
กุ๊กไก่
ใช่ The Doctor ทำตู้ไก่
กุ๊กไก่มันตายก็ใช่ไหมดูคุณแม่อยู่ใน
การที่เราพาลูกมาดูข้างนอกเขาก็จะได้
ไหม ถ้าแบบนี้
ความรู้ เขาเรียกทัศนศึกษาเขาก็จะทำให้เขาฉลาดขึ้นมันเป็นการสอนการเลี้ยงลูกอีกวิธีหนึ่งค่ะ กินข้าวโพดนกที่เปียโนคุยด้วยอ่ะตรงเนี้ย
เราอยากกินอ่ะ นกยังไม่กิน นกกิน ไหมนกกิน แอปเปิ้ล
นกกินข้าวโพดเปียโนอยากกินกับนกเหรอลูก
นกเป็นนก
เปียโนเป็นนกเปียโนเป็นคนไม่ใช่เหรอ
นกเป็นนกนกกินเหมือนนก
อ๋อเปียโนจะกินข้าวโพดเหมือนนกเหรอคะ
นกกินแบบนี้
X World
นกที่มาเห็นไหมต้องกัดกัน
นก
นก
นี่นกแก้วที่พูดกับเปียโน
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า
เปียโนจ๋า
พี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชื่อ
ชื่อ
เปียโน
พี่โน
My name is Piano.
พี่โน
Goodbye.
Goodbye.
See you
See you
again.
again.
Bye.
Bye.
พิธีกรใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เปียโนจะพาทุกคนมาดูนก เหรอคะ ไปกันเลยค่ะ
นกมันตาย
เปียโนพูดก่อนไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะมองกล้องด้วย
เห็นไหม
อ่ะฮะ
หมอดูก่อน
<laughs> โอ้ยดูมันห้อยหัวเปียโนดูมันห้อยโหนนะห้อยโหนเหมือนเปียโนเลยเนี่ยเท้ามันทำแบบเหมือน สวัสดี ว่าไงจ๊ะ
แม่เล่นกับพี่เลย
<laughs> เล่นกับพี่เลย ให้มันเล่นกับพี่แล้วลูก
ไม่จำไม่ถึงเจ้าได้มันไป
โอเคโอเค ดูหางยาวๆ อย่าไปแกล้งมันนะ <laughs> มันซนเป็นลิงเลย
แม่ อันนี้มีอยู่อ่ะ อันนี้มีเลขอยู่ กระโดด
哎，对，不是你的，对，给他吃，哎，筷子搞掉了，妈的！
อ้าวน้องที่เจอเมื่อกี้เปลี่ยนชุดนี่นา
แล้วค่ะ กลับกันแล้ว
ที่เราเจอบนรถบัสเมื่อกี้หรือรถอะไรนะ
รถราง
รถรางอะลูกน้องไม่ได้น้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม
ใช่
ไม่กลัวด้วยอ่ะ นี่ไม่ง่วงเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ง่วง
แล้ว2 ขวบ
ใช่
เก่งมาก
แต่เขา
มาอีกแล้วไปลูก มาสิสกาย
ว้าว นึกว่ากลับกันแล้วยังไม่กลับหรอคะ
ค่ะจะรอดูไอ้นี่อะไรนะ อะไรนะโชว์ ทะเลใช่ไหมคะ
คงไม่ทันนะคะว่าจะขับรถไปดู
เจอกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ น้ำลาย ไปโดมันมาหาไปโดแล้ว อะไรไหม อร่อย
และนาทีต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับโลมาโชว์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ซุปเปอร์สตาร์ของเราออกมาแล้วนะวันนี้
ปราณีคุณนัททีและคุณสุนทรีครับพร้อมกับโลมา
แสนรู้ของเรานั่นเองค่ะซุปเปอร์สตาร์ของเราก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำซุปเปอร์สตาร์ของเราให้รู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ
น ณเดชน์
ว้าว
แบมแบม มาริโอครับผ
โอ้
ม
ย
The boy disappear in the air over again. And please clap your hand.
เชีย เสีย
Thank you so much.
มาดู action ต่อไปเลยดีกว่าค่ะกับลีลาการเดินแบบของซูเปอร์สตาร์ของเรานั่นเอง
Yeah, okay, good idea. They are supermodel. Let's see new stars. Everybody. 各位贵宾跟着跟拍手啊！ช่วยปรบมือด้วยนะครับผมมาแล้ว วันนี้ทั้งสามเดินแบบแว่นตา
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนะคะพี่เต้ไม่เพียงแค่นี้
มีก่อน
เราดู action ต่อไปมาแล้วจ้า control ได้อย่างดีเยี่ยม
ปลายปากที่คล้ายกับคอขวดนะฮะเราถึงเรียกเขาว่าพันปากขวดครับขึ้นมารับหน่อย
ถูกต้องค่ะ
Shall we give them and a big big hand?
โอ้ เสียแล้วเว้ย
哟，现在海豚顶大球啊，很好，这啊，请各位鼓掌鼓掌，
ขอบคุณมากค่ะ
谢谢。Yeah.
โอ้โห
One, two, three. Very good. 现在海豚跳高球还有一个，
เอ้ามีอีกอันเหรอคะจัดไปค่ะลูกตรงกลางนี่นะลูกสีเขียวแล้วพร้อมกับ
有。Oh my God!
สุดยอด
What happened? 哦，再来一次了， One more time. Just a moment, please. เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกันก่อนเลยครับผม
โอ้โหขอบคุณมากค่ะเสียงดังคล่องมาก
One, two, one, two, three.
โอ้ยคุณ ก็ไปกับหัวค่ะ
โน้ตกับหัว Thank you so much. นี่คือ
น่ารัก
ถ้าในชีวิตธรรมชาติแล้วนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านฮะ เดี๋ยวจะ เหี่ยวเที่ยวเรื่องอ่ะ
โอเค น่ารักมากๆ
เอาละครับเป็นที่สนใจของเด็กๆบอกแล้วว่าอยากจับใครอยากถ่ายรูปกับลุงมาซื้อเลยนะ
ซื้อเลยค่ะ
ซื้อคูปองไว้ก่อนฝั่งขวาบ้างครับทีนี้ฮะ
มาแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่อไปของเขาเลยดีกว่านะคะมาเดี๋ยวให้เทรนเนอร์นะคะคู่ใจของเขาไปเลยจ้า ว้าว
No, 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 no.
แล้วก็จะกลับมาแบบซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองโอเค
Four, five,
พี่เต้
six, seven. Rocket show อันนี้แต่ว่า three.
สุดยอดเป็นการดันฝ่าเท้าของเทรนเนอร์ของเรานะขึ้นมาโอ้โห
ปรบมือกับเขาหน่อยครับ คู่นี้ที่บอกท่านไหนตัดสินใจได้แล้วอยากถ่ายรูปกับลงแล้ว นะฮะนี่แหละครับโตเต็มวัยหนักประมาณ700กว่ากิโลยาวประมาณ